ซึ่งเพิ่นนั้นได้มีการไปวัดหน้างานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ออกแบบอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วัดหน้างาน แล้วก็มีการมา create งาน ซึ่งตรงนี้เพิ่นก็ต้องแบบมา create งานแล้วก็มาจัดบล็อกแต่ละชิ้นส่วนให้มันอยู่ในกรอบเวทีของเราที่เราจะใช้ในการแสดง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะคะวันนี้แม่คิงก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านหลังในพี่น้อง อยู่บ้านหลังข้างในนะคะวันนี้ภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็คือเราได้รับแบ่งงานตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จากทางทีม costume ก็คือแม่คิงกับช่างนนท์ก็ไปซื้อ prop อะไรต่างๆนะคะ ซื้อผ้าซื้ออะไรสำหรับมาตัดชุดพี่น้อง ตัดชุดสำหรับโชว์ไลฟ์ที่ 19 นะคะ ก็กลับมาแต่พุ่นแล้วก็คือก็ได้เข้ามาที่บ้านนะคะ เพราะว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากบอสก็คือว่ามีโชว์ใหญ่นะคะ มีโชว์ใหญ่ในรอบนี้ 3 โชว์นะคะ แต่ว่า 1 ใน 3 โชว์นั้นจะต้องมีนะคะ จะต้องมี prop ที่ใช้ในการแสดง เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเฮ็ด prop ขึ้นมาใหม่นะคะ โจทย์ก็คือบอสก็เลยให้ส่งให้แม่คิงว่าอยากได้แบบนี้ประมาณนี้นะคะ ก็เลยว่าเป็นการใช้บริการพี่ชายของแม่คิงอีกรอบนะคะ หลังจากเทื่อก่อนเพิ่นให้เฮ็ดเป็นอันพระธาตุซึ่งใส่ในโชว์กองขน้อยนะพี่น้อง แต่ว่ารอบนี้นะคะ ก็ใช้ในโชว์ของบอสเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโชว์อีกอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกัน แต่ว่าวันนี้แม่คิงถือว่าถ่ายบรรยากาศเบื้องหลังให้เบิ่งนะคะ ก่อนที่จะได้ชมความยิ่งใหญ่ตระการในโชว์นี้นะคะ อันนี้คือเบื้องหลังการทำงาน การรังสรรค์ prop นะคะเฮาเฮ็ดขึ้นใหม่สำหรับโชว์ในไลฟ์ 19 นี้เท่านั้นนะคะ อันนี้เฮ็ดขึ้นใหม่พี่น้องคะอุปกรณ์ทุกอย่างคือซื้อใหม่แล้วก็ทำลงมือทำใหม่เลยนะคะ ก็เลยว่าถือเป็นโอกาสอันดีแม่คิงอยู่บ้าน แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสถ่ายงานที่พี่ชายกำลังเฮ็ดเพราะว่าเมื่อวานนี้ได้มีการไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ครบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้มีการไปวัดหน้างานว่าเวทีเท่านี้ prop ที่ใช้ควรจะอยู่ในกรอบประมาณเท่านี้ อันนี้คือตกลงในเบื้องต้นแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวจะให้ไปดูว่าหน้างานช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดสิเป็นประมาณใด อันนี้คือใช้ใน 1 โชว์เท่านั้นนะคะ ใช้ใน 1 โชว์เท่านั้นรับย้ำมาก่อนใช้ใน 1 โชว์นะคะเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวตามคิงไปดูเลยค่ะ อันนี้เป็นไม้อัดที่เราซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามาตัดนะคะ เอามาตัดแต่ง อันนี้นะคะ ทีมช่างนะคะ อันนี้พี่ชายนะคะ พี่ชายแม่คิงนะคะ ก็ให้ดูนะคะกำลังลงสี ซึ่งเพิ่นนั้น ได้มีการไปวัดหน้างานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ออกแบบอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วัดหน้างาน แล้วก็ มีการ มา create งาน ซึ่งตรงนี้เพิ่นก็ต้องแบบ มา create งานแล้วก็ มาจัด บล็อกแต่ละชิ้นส่วนให้มันอยู่ในกรอบเวที ของเราที่เราจะใช้ในการแสดง ซึ่งเพิ่นก็สิใช้เวลาเฮ็ดของเพิ่น เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง ครั้งก่อนที่ทำ พระธาตุนะครับ งานพระธาตุก็คือเพิ่นก็เป็นคนทำนะคะ เพิ่นก็เป็นคนเฮ็ดลงมือเฮ็ด นะครับพี่น้อง อันนี้คือ ลงสีนะครับพี่น้อง ลงสีแล้ว ก็สิมีการลงรายละเอียดต่างๆ อันนี้ให้แฟนคลับได้เห็น ถึงบรรยากาศเบื้องหลังพี่น้อง ก็จะหกๆในจักหน่อยเพราะว่าเป็นจุดที่ ใช้ในการ เก็บวัสดุอุปกรณ์ เพราะว่าแม่คิงเองก็ทำเกี่ยวกับการจัดงานเหมือนกันนะพี่น้อง จัดงานเวดดิ้งงานบุญต่างๆเฮ็ดกันคล้ายๆกันกับแม่ปอคือกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมี prop มีอะไรค่อนข้าง รกนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับพี่น้อง ก็จะเป็นโชว์ไลฟ์19 นี้เท่านั้น อันนี้สิให้พี่น้องในเบื้องหลังนะคะส่วน ความสวยงามตระการตาเต็มรูปแบบนั้น เดี๋ยวจะได้รับชมพร้อมกันคือ วันที่ 28 นี้ครับ ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วก็สามารถที่จะซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสได้ซื้อสีเข้ามาเพิ่มเติมนะพี่น้อง ซื้อสีเข้ามาเพิ่มเติม
จ้า เป็นจั่งใดแน่นอหลังจากได้เบิ่ง เบื้องหลังการเตรียมงานไลฟ์สดครั้งที่ 19 นะคะ การเตรียม prop เตรียมนั่นเตรียมนี่ของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะ อันนี้แม่คิงให้ดูคร่าวๆในส่วนของการเตรียมงานว่าเรามีการเตรียมการนะคะ ซึ่งได้รับคำสั่งจาก บอสหัวหน้าผู้นำทีมงานนะคะ ให้ทำนะคะ prop เพื่อใช้ในโชว์เพื่อความอลังการ เพราะนั้นแล้วสิออกมาแนวใด สิเป็นจังใดก็ขอให้พี่น้องได้รับชมพร้อมกันในวันที่ 28 ที่จะถึงนี้นะคะ ตอนนี้แม่คิงก็กำลังจะเดินทางนะคะ ไปรับน้องๆนะคะ ทีม costume น้องนนท์และก็มาดามจูนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปซ้อมที่บ้านพักนะคะ เป็นการซ้อมวันแรกนะคะ กับอาจารย์นักดนตรีกับหางเครื่องนะคะ เป็นการซ้อมโชว์นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไง เราไปรับน้องๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังว่าภารกิจในวันนี้หลังจากที่เราซ้อมเสร็จเนี่ย เราจะมีอะไรอีก เดี๋ยวจะให้น้องๆเราสู่ฟังนะคะ
ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มารับน้องๆแล้วนะคะ มารับน้องนนท์แล้วก็มาดามจูนเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเดินทางเข้าบ้านพักนะคะ เพื่อที่จะไปซ้อมนะคะ ในวันแรกของไลฟ์19 นะคะ ไปซ้อม ไงพี่น้องซ้อมกับนักดนตรีหลังจากที่เรา ซ้อมท่าเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราไปซ้อมวันแรกนะคะภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ก็คือไป จัดหาอุปกรณ์มาถ่าเฮ็ดทุงเฮ็ดสุดพี่น้อง แล้วก็ให้เบิ่งเบื้องหลังในการทำอุปกรณ์โชว์นะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้นะคะต้องฝาก ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชมในคลิปต่อไปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่คิงซีรีส์ Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ